อ่ะวันนี้เนาะพวกเรา ATLAS มาร่วมกับFC Mobile
ครับผม
สปอร์ตเป็นไงบ้างครับมา
ก็สนุกครับเหมือนมางานกีฬางานแบบมาเจอเพื่อนมาเจอกับเพื่อน
ครับผม
ใช่ผมก็ขอบคุณทาง FC Mobile มากนะครับที่เชิญพวกเรามางานในวันนี้นะครับผม
จะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเล่นสงกรานต์ที่นี่ครับผม
ใช่
จริงๆเกมนี้ก็คือวิ่งกับแพ้ก็เล่นอยู่แล้วด้วยอย่างที่ทุกคนเห็นไปครับผม
อย่างวันนี้เรานำความสนุกอะไรมามอบให้กับแฟนคลับที่นี่บ้างครับ
วันนี้เหมือนมาเที่ยวเนาะ เหมือนเป็นดีเจเปิดเพลงให้ทุกคนเต้นและร้อง
มาสนุกด้วยกัน
ใช่ครับผม
เหมือนมาเผยแพร่วัฒนธรรมให้ฝรั่งรู้จากมังคุด
เออ
เรียกว่ามาร้องเพลงและมาเล่นเกมครับผม
สปอร์ต FC Mobile ที่เป็นแบบสปอนเซอร์ในวันนี้ครับเรา
ต้องบอกว่าถูกใจพวกเรามากๆ เพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยเล่นประจำอยู่แล้วครับผมวิ่งก็เล่นประจำอยู่แล้วก็พอรู้ว่าเราได้มาร่วมงาน FC Mobile เนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยครับผม
อย่างบรรยากาศเห็นแล้วเป็นไงบ้างครับทุกคน
อ๋อจริงๆ
enjoy มาก
คิดถึงนะครับบรรยากาศแบบนี้หลังจากโควิดหลายปีก็เงียบไปอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าคือก็แล้วสำหรับผมมาผมตื่นเต้นมากเพราะเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาสีลม ผมรู้สึกว่ามันดูน่าสนุกมากแล้ววันนี้ตอนเล่นก็สนุกมากจริงๆด้วยใช่ครับก็ดีครับ
เตรียมอุปกรณ์หรือว่าความพร้อมที่จะเปียกยังไงบ้าง วันนี้
เตรียมใจมาเปียกเต็มที่อยู่แล้วครับผมใช่ก็ ครับผมคือเราเตรียมโชว์มาให้ทุกคนได้สนุกกันในวันสงกรานต์ปีนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนสนุกไปกับพวกเราได้นะครับผม
อย่างอุปกรณ์เนี่ยเราเน้นไหม
ครับผมก็
ปืน
ฉีดน้ำมีปืนฉีดน้ำครับแล้วก็มี ดูแล้วแต่งานด้วยแล้วอย่างอันนี้ก็คือทีมเขาก็มีที่กั้นน้ำให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับกันเพื่ออุปกรณ์ต่างๆสนุกครับสนุก
บรรยากาศทุกคนเหมือนได้กลับมาแบบ happy ในสงกรานต์หลังจากที่เราเจออะไรอย่างเงี้ยเรา
สนุกมาก
ความสนุกมันกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
สนุกมากครับ ผมไม่เคยมาสีลมเลยมาเล่นสงกรานต์สนุกมาก
ครั้งแรกเหรอเนี่ย
ใช่ ใช่ก็เลยม่วนจอยสนุกมากเลยครับ
แล้วจะเดินไปลูกเดินตั้งแต่ต้นยัน ท้ายซอยไหม
อาจจะไม่ทันวันนี้
ไม่ทัน
ไม่ทันแต่ต้องไป
คือจริงๆถ้าเกิดเราว่างเนี่ยมาแล้ว
อาจจะได้ม่วนจอยต่อที่นี่
แต่ว่าสงกรานต์ยังมีอีกหลายวันอาจจะมาก็ได้ครับผม
อ่ะฝากมากิจกรรมดีๆของทางสปอร์ต FC Mobile สำหรับการแข่งขันในวันนี้ครับ
ครับผมก็อยากฝากFC Mobile กับทุกคนด้วยนะครับเป็นบูธที่มีกิจกรรมให้เล่นครับผมแล้วก็มีของรางวัลให้นะครับอยากให้ทุกคนเดินผ่านไปผ่านมาแล้วมาแวะเล่นกันได้มาจอยกันได้นะครับผมบอกว่าสนุกแน่นอน
ใช่แล้วถ้าเกิดใครยังไม่ได้โหลด FC Mobile นะครับผมก็โหลดได้เลยแล้วก็ไปเล่นกันช่วงพักเครียดนะครับ
ผลงานของเราหน่อยตอนนี้ร้านมีอะไรอยู่บ้างครับ
ล่าสุดเลยพวกเราเพิ่งปล่อย
เพลงใหม่
เพลงใหม่ Light It Up ครับผมเป็นเพลงใหม่ที่เราเพิ่งปล่อยออกมาเหมือนต้อนรับปีใหม่ไทยไปด้วยเหมือนแบบเป็นแสงสว่างให้ทุกคนให้ทุกคนแบบ happy ขึ้นมาในช่วงสงกรานต์นี้ครับผมใช่
feedback เป็นยังไงบ้างครับ
อะไรนะครับ
ไปเช็คกัน
อ๋อ feedback จริงๆ
ดีเกินคาดมาก
ดีกว่าที่คิดครับผม แล้วก็รู้สึกว่า คนอาจจะชอบเพราะว่ามันเซอร์ไพรส์สำหรับพวกเขาด้วยเขาแบบตอนแรกเขาอาจจะไม่ได้คิดว่าพวกเราจะปล่อยเพลงแบบนี้มาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พอปล่อยมาแล้วก็ค่อนข้างดีพอสมควร feedback ค่อนข้างดีครับผม
จริงเมื่อวานเป็นงานแรกที่เล่นแล้วคนก็ลองได้กันแล้วอ่ะก็เลยแบบดีใจมาก
มีท่าอะไรแบบให้ cover ให้เล่นกันในเก ตอกอะไรอย่างนี้ challenge อะไร
เฮ้ยเราลงไปแล้วเนาะ TikTok ครับผม
ใช่จริงๆถ้าจะเป็นเพลงนี้ก็เต้นเต้นง่ายครับผมอยากให้ทุกคนได้ลองเต้นกันดูนะครับผม
หลังจากนี้งานของพวกเรามียาวไปถึงสงกรานต์หรือว่าสงกรานต์
โอ้
โอ้ ก็มีได้อีกครับมีได้อีก
แน่น มีได้อีกมีได้อีก
อย่างช่วงสงกรานต์ยาวไหมครับ14 15 16
ใช่ครับก็มียาวๆไปครับผมก็เราก็จะมอบความสุขให้กับทุกคนในทุกๆวันนะครับเพื่อให้เป็นแบบเหมือนเริ่มต้นปีใหม่ของปีใหม่ไทยที่ดีสำหรับทุกคนนะครับผม
ใช่ครับผม
ใช่แล้วก็
ฝากหน่อยครับฝากหน่อยนะครับฝากผลงานฝาก
ภายในปีนี้นะครับผมปีนี้ 3 สิงหาคมนะครับก็จะมี ATLAS คอนเสิร์ตนะครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามรายละเอียดที่
คอนเสิร์ต
ATLAS Official นะครับก็ น่าตื่นเต้นมากๆ 3 สิงหาคมครับผม
บอกไว้เลยว่าบัตรไม่แพง
เออ
ยังไม่รู้เลย
ยังเหรอยังไม่รู้ราคาแล้วเหรอยังไม่รู้เลย
ถูก เราก็ไม่เคยทำแพงอยู่แล้วนี่
เออ
เออ
แล้วติดตามกันเนาะ
ครับผมอยากให้ทุกคนรอติดตามกันนะครับ
โอเคขอบคุณนะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ครับ
ับ